Greennut Fly me to Magic Dubai กรีนนัทควงเดี่ยวคชาหนุ่มหล่อเสียงชวนฝัน ชวนคุณลุ้นไปสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งทะเลทราย มหัศจรรย์เมืองดูไบ ชมความตระการตาน้ำพุแห่งดูไบ น้ำพุที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่งรถตะลุยทะเลทรายที่ดูนซาฟารี ตื่นใจกับชีคพาเลส ปาล์มจูไมล่าไอซ์แลนด์ ตื่นตาในบรรยากาศอลังการที่ตลาดทอง รวมมูลค่า เจ็ดหมื่น บาทจำนวน สอง รางวัล หรือลุ้นรางวัล Romantic Time with คชาจำนวน สิบ รางวัล หรือแฟลชไดรฟ์คชาสุดเก๋ไม่ซ้ำใครจำนวน หนึ่งร้อย รางวัล เพียงเขียนชื่อที่อยู่อายุเบอร์โทรศัพท์แนบซองเปล่ากรีนัทส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนฝคลองเตยกรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอกาสง่ายๆที่คุณจะได้เกาะแขนแนบชิด กับศิลปินคนโปรดแบบนี้ไม่มีบ่อยนะจ๊ะ รีบส่งชิ้นส่วนเข้ามาได้ไม่ต้องยั้งหมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น